ท่านผู้ชมที่เคารพในตอนเวลา1 3มงิ0นาทีก็ขอรบกวนเวลาพักผ่อนของเอฟซีทุกท่านนะเพราะว่ามีน้องสาวอยากให้พี่น้องได้เห็นพี่น้องจะเอสบายดีน้องไก่เนาะสบายดีสดีสดน้องไก่สนด โอไก่ชนคนขยันแล้วก็เมื่อน,นี้เพิ่น,นมีอยู่สามไอ้น้องพี่น้องอ,อ,อีกคนนึงแทนแทนสบายดีน้องยูริเอ่อคนสู้ชีวิตแล้วอีกคนนึ่งด้วยสาน้องอยากก่างเกาะน้อง,องน,น้องมันนี่มันนี่เอ้ยโอ้น้องมันนี่ป๊อปเลยเพี่น้อง มันจะอายก้องน้องไก่สซนเป็นคนเป็นลูกสาวผู้กลางเป็นคนออกไอเดียในการสร้าง้าร์ดคิดจงไหนจ,จังจัะขายเครื่องอก็สิต้าฮารเปิดนี่กับแบบแถวนี้ยังมีก็เลยตังกรแบบบุได ปลูกมันหลายอย่างคือเขาคนอื่นก็ไลยกินเ็ดแนวนี้โอ้ปลูกมันเมื่อยตากแดดแต่ขายเครื่องแหละ <c ười> อยู่ในห้ม <c ười> แ้วคน,ออเ,อนอ <c ười> เอาเงินมาอีกเอี๋ยอได้หลายปลูกมันต้นเดี๋ยวอายังให้น้องพาเละาะเบิ่งบนน้องได้ปะเฮือนน้องนี่ไห้บอกทางหลังทางยังพื้นดิน อย่างหน่อยหนึ่งตักเด่นดอกอะไรเด้ตักขออนุญาตเดินน้องยุลีเด้อโอเคเดี๋ยวไปพี่น้องเดี๋ยวรอ,อเดี๋ยวให้น้องน้องไก่น้องไ <laughs> ก่ส่วนพาเราเบิง่งบ้านเฮือนเพื้นน้อยนึงก่อนพี่น้องเดี๋ยวน้องล่าถ่ายก่อนอ่าไอ้น้องมีจะคนก่อหละสี่คนโอ้โปุ๊บละพูดเห็นเห็นเด่นอ่ะ มันนี่ปลลุ๊บแล้วมันนี่กันเลยน้องเงินปลลุ๊บแล้วราชสิมาหาเด้อมีสี่คนผู้ยิงสามผู้ชายหนึ่งโอ้พุกดโดกน,น,นละวบอดเงินใช้สวนสวนมันสวางที่อ่ะมาเบิ่งสวนเพนื่อน อันนี้มาสวนมันน้องค่ะแบกเกาทางหลังสุดยอดเลยพี่น้องแบกเกาทางหลังมวนนีู้มานนี้โอ้ยโ่าหลัมีเม่นวโอ้สุดยอดมันยังคนอนมันต้นมยังเต้างเอใส่นองตานองโอ้เดนแหงเนาะ ยุ้ยใช้สมุนหัหวอาารมีอยู่อ่ะแม่หัวอาหารป่าเบิร์ดละบอกหัวอาหารป่าเบิร์ดละบอกหัวอาหารป่าเบิร์ดละบอกเบิดแล้วเบิดแล้วไปเบื้องนลังกันเลยพวกทางหลังเฮือนน้องเอ่อเฮือนน้องไก่งามเลยพี่น้องเบื้องทางหลังโอ้เท่าไหร่ tìm theo này nì phục ngam đấy phục cả nó cay ô chốc yên nó chốc yên lơi chốc luôn là bọn lạ สามปีน да. ี้ปลาอย่างที่ที่น้องที่ครอบครัวน้องปอยปลาดุกพันบ่ประดุกพันเออไปไปเบิ่งดูไปเบิ่งวัวเห็ดสาลันเออต้องได้เกลือวันยามันเดือนที่เดือนห้าที่โบแห้งบ่ท่านี้เนี่ย น้ำตัวนี้ดูดมาใส่ป่ะดูดดูดมาใส่บ่ว่าน้ำมันมีมันมีในนี้เลยอ๋อเอาไปมันฮอนแดดดีล่ะใส่ไม่ยั้งอันนี้โอ้โูไปบ่นไปบ่นห่มป่ะไปบ่นห่มพู้ได้อันขี้ดื้อก็มู่ฮะพู้ได้ขี้ดื้อก็มูเหมือนนี้มาเบิ่งน้องป่าน้องไก่น้องไก่ เออได้ธรรมชาติ์เลยลีอ่าบ้านน้องใกล้นี่งได้ธรรมชาสตร์ให้บุ๊คบอกว่าสัญญาณโอเคบุ๊คพี่น้องกับคอมเมนต์คอมเมนต์เข้ามาเดคอมเมนต์เข้ามาเดใส่เบิรงเอาขึ้นมาปิ้งกินเลยเนาะเนาะว้ายอย่าทำนะบุ๊คบอกน้อยๆนี่ว่าที่ที่เทไร

สัญญาณอาจจะโบโบโบชัดป่านไหนน้องพี่น้องเนาะมีสัญญาณบบชัดจริป er> ่านไหนต้องขออภัยเด้อขออภัยหลายๆขออภัยกับสัญญาณเพราะสัญญาณอยู่ที่นี้อาจจะโบโบโบคอยมีใส่ป่าไหลมาเอ่อมาเป็ลูก มาทำไมบอกไอ้คือมันคือบมาจะคือตัวป่าเจ้าน่ะหองกุ๊ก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 ตอนนี้มาเบิ้งงนองป่าน้องป่านี่พี่น้องสัญญาณอาจจะบ่อยดีน้พีเน้องเนาะเดี๋ยวบาเตียงขอจบสัมนี้ก่อน ขอบใจหลายๆทีเข้ามาครับชม